สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ All you need to know อ่านทุกๆเรื่องที่ควรรู้ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเราเองหรือการพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเราเอง ก่อนที่จะมาอ่านพลังงานผ่านไพ่ tarot กันค่ะ ป่านได้สารส่วนตัวมาที่อยากจะเอามาเล่าให้ทุกๆคนฟัง หวังว่าจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้ในแต่ละบุคคลเลยค่ะ หรือใครที่รู้สึกว่าตรงกับสถานการณ์ส่วนตัวของเรา ขอให้มันมีประโยชน์ที่ป่านได้รับสารนี้แล้วมาส่งต่อกับทุกๆคนจริงๆค่ะ พลังงานที่ได้ควบคู่กับข้อมูลที่ได้มาเป็นพลังงานของ The Magician ค่ะ เขาอยากจะให้ทุกๆคนรู้จริงๆว่าเราเป็นนายของตัวเราเอง เราเป็นนายของการกระทำเรา นายความคิดเรา นายทรัพย์สินเรา นายไอเดียของตัวเรา เพราะฉะนั้นเรามีองค์ความรู้ เรามีความพร้อม พร้อมในระดับหนึ่งที่จะตัดสินใจหรือที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากใช้อะค่ะ อืม เอาเข้าจริงแล้ว ไม่ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่ และเราจะพึ่งพาสื่อไหนๆก็ตามทีในการแก้ปัญหาหรือในการหาคำตอบของวิธีการแก้ปัญหาส่วนตัวของเราอะค่ะ สุดท้ายเราต้องเป็นผู้ที่ตัดสินใจเลือกวิธีการแก้ปัญหา หรือทำการแก้ปัญหานั้นด้วยตัวเราเองจริงๆ ไม่ว่าเราจะ พึ่งพาป่าน <laughs> พึ่งพาชาแนลอื่น พึ่งพาการเปิดไพ่ พึ่งพา ซี เอ็ม ซี พึ่งพา นักจิตวิทยาคนอื่นๆ ในการ หาคำตอบให้กับปัญหาของตัวเรา หรือพึ่งพาเพื่อนเราอะค่ะ คิด ตรึตรองให้ดีว่า วิธีการเหล่านั้นมันเหมาะสมสำหรับเราจริงๆไหม หรือการที่เราคอยอาศัย คนอื่นๆเหล่านั้น รวมไปถึงแม้กระทั่งตัวป่านนะคะ มันทำให้เรา ได้เติบโตได้ โบยบินและได้กลายเป็นตัวเราจริงๆไหม เขาให้ป่านเห็นในมุมของการดูแลอะไรบางอย่างที่ อาจจะผ่านวิธีการดูแลมาหลายอย่างแล้ว อาจจะลองคุยกับใครปรึกษาใครมา นานแล้ว แล้วยังไม่พร้อมที่จะคิดด้วยตัวเอง แล้วยังไม่พร้อมที่จะเติบโตหรือ ออกไปเป็นตัวเองเสียทีนึงอะค่ะ แม้กระทั่งตัวป่านเองอะเมื่อไหร่ที่ เราช่วยคนอื่นนะคะ เราได้แค่แต่ เป็นคำแนะนำที่ดีเพื่อให้เอาไปปรับประยุกต์ใช้จริงๆ เราทำได้แค่แต่ พูดในสิ่งที่เขาอนุญาตให้เราเห็น เพื่อให้ ผู้ที่ชมเรา ผู้ที่ฟังคลิปของเราเอาไปปรับประยุกต์ใช้ แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่า เลือกเบอร์หนึ่งนะ คุณกอเลือกแบบนั้นนะ คุณขอทำแบบนั้นนะ อืม นี่คือความสำคัญของ งานของเราอะค่ะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะยื้อที่จะรั้งให้กับ ให้ใครมาอยู่กับเรา หรือช่วยใครไปตลอด เวลา เพราะเขาต้อง บินออกไปจากตัวเราอะค่ะ เหมือนลูกป้อน ลูกนกที่ สักวันหนึ่งเขาก็ต้องเรียนรู้การหาอาหารเอง สักวันหนึ่งเขาก็ต้องเรียนรู้การบิน หรือออกไปใช้ชีวิตเป็นตัวของเขาเอง อืม เมื่อไหร่ที่เรา ดูแลใคร หรือเมื่อไหร่ที่เราให้ โอกาสใคร อยู่กับเราตลอดไป มันจะกลายเป็นปัญหาค่ะ มันจะกลายเป็นว่าเรายิ่งช่วยเขาหาทางออก ไม่ได้ มันยิ่งทำให้ต่างคนต่างเจ็บปวดซึ่งกันและกัน อืม ในกรณีสำหรับผู้ชมบางคนถ้าหากว่าเราก็เป็นคนให้คำปรึกษาคนอื่นอยู่ หรือเราเป็นคนที่มีความ empathize มีความ อบอ้อมอารีอยากจะช่วยเหลือคนอื่นมากๆ แล้วหยิบปัญหาเขามาเป็นปัญหาของเราอะค่ะ คนที่เจ็บมันคือทั้งเราและทั้งเขาอะค่ะ เพราะเขาก็จะไม่ได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาด้วยตัวเขาเอง ไม่เคยทดลองเจอปัญหาจริงๆของตัวเขาเอง เพราะเราเอาปัญหาเขามาใส่ใจ แล้วเราก็ยิ่งทรมานกว่าใคร เพราะว่านอกจากปัญหาตัวเราเองแล้วเรายังรับปัญหาของคนอื่นมาไว้กับตัวเราเองอีกอะค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดคือ ต่อไปนี้ ถ้าหากเป็นไปได้ อยากจะให้เรารู้ว่าเราต้องเป็นนายของตัวเรา แล้วคนอื่นก็ต้องเป็นนายของตัวเขาเอง เราช่วยให้คำแนะนำได้ แต่เราอย่าหยิบเอาเรื่องราวของเขามาเป็นเรื่องของตัวเราเองอะค่ะ เพราะว่ามันจะยิ่งพัวพัน แล้วมันจะยิ่งเป็นพันธะ แล้วมันจะยิ่งทำให้หลุดพ้นออกไปจากกันและกันไม่ได้ หรือแม้กระทั่งตัวป่านเองอะค่ะ Channel ของป่าน งานอ่านของป่าน เป็นเพียงแค่คำแนะนำที่อยากจะให้เอาไปปรับประยุกต์ หรือเป็น ข้อคิดข้อเสนอแนะดีๆ แต่ป่านอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องที่สุดสำหรับทุกๆคนในทุกๆเรื่องจริงๆค่ะ อืม นี่คือสิ่งที่เขาเข้ามาบอกแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องเบาตัวเราเองลง รู้สึกว่าเราจะต้องให้ โอกาสทุกๆคนเติบโตไปพร้อมๆกัน โดยที่ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน โดยที่ไม่ force ไม่บังคับให้ใครต้องทำยังไง ไม่บังคับให้ ใครต้องคิดตามเรา อืม นี่คือ เรื่องราวที่ อาจจะสำคัญสำหรับใคร หรือถ้าไม่ตรงกับเรื่องราวของใครเลยก็ฝากทิ้งสารนี้เอาไว้ตรงนี้ค่ะ ให้ได้เจอกับเจ้าของ ส่วนตัวเรา ลองฟังคลิปอื่น หรือรอฟังเฉพาะช่วงเปิดไพ่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอฝากเอาไว้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้ป่านจะใช้ Divine Unknown เปิด tarot ก่อนค่ะ ว่าสำหรับอาทิตย์นี้ในการดูแลและการพัฒนาตัวเราเอง คำแนะนำจะเป็นไปในมุมไหนค่ะ แต่พลังงานเป็นเพียงแค่กระแสเสมอค่ะ ทุกๆอย่างที่หน้าไพ่กำลังจะปรากฏขึ้นมา อาจจะเป็นเรื่องของตัวเราหรือไม่ใช่เรื่องของเราก็ได้ ทิ้งสารเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของค่ะ พลังงานเป็นเพียงแค่กระแส อาจจะเล่าเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีต หรือในอนาคตอันไกลมากๆให้เราฟังในณปัจจุบันนี้ก็ไม่แปลกอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าถูกดึงดูดให้เจอกับคลิปไหน หรือถูกดึงดูดให้ดูอะไรในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีสารที่เหมาะสมสำหรับเราอยู่ในนั้นจริงๆก็ได้ค่ะ Daughter of Wands ค่ะ อันนี้คือ Page of Wands Nine of Swords ค่ะ Two of Wands Sun of Cup กลับหัวค่ะ หน้าเป็น Page of Cup กลับหัวค่ะ Justice กลับหัว Five of Cup ค่ะ หลังสำรับเป็นสามดาบกลับหัวค่ะ มันถึงเวลาของการถอนเอาความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นจาก ปัญหาคนอื่น หรือปัญหาที่ตัวเราเองเอาคนอื่นมาผูกไว้กับตัวเราออกไปจากใจเราได้แล้วจริงๆอะค่ะ ป่านพูดถึงการพัวพันตัวเราเองกับ connection ของใครบางคน กับการไม่ยอมทิ้งอะไรบางอย่างออกไปจากใจเราอย่างเช่น เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนในครอบครัว เราทิ้งเรื่องราวที่มันใกล้ตัวอย่างเงี้ยออกไปไม่ได้ อย่างเช่น เขาเป็นเพื่อน เขาเป็นคนที่เรารู้สึกว่าอาจจะพัฒนาไปเป็นคู่เราในอนาคตได้ เราเลยไม่อยากวาง เราเลยไม่อยากปล่อยความไม่สบายใจ หรือการคิดถึงคนคนนี้หรือกลุ่มคนตรงนี้ออกไปจากใจเรา แต่อย่าลืมค่ะว่าทุกๆครั้งที่เราผูกตัวเราเองไว้กับปัญหา มันทำให้เราเครียด มันทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ เพราะว่ามันมีเหมือนกับโซ่ตรวน มันเหมือนมีสมอที่เหมือนแบบปักตัว เราเอาไว้อยู่กับพื้นที่ตรงนี้อ่ะ อยู่กับความคิดมาก อยู่กับความไม่สบายใจตรงนี้ มันเลยติดพลังงานของนายซอสขึ้นมาค่ะ พลังงานของการที่เราเหนื่อย เราเครียด เราจริงๆ เรารู้สึกว่า เรามีแต่เรื่องที่ต้องแก้ แต่มันยังแก้ไม่ได้ดั่งใจเราสักทีนึง เรามีความตั้งใจอยากจะทำอะไรมากมายอีกเยอะแยะเลยอะ แต่เราไม่ได้ทำ เพราะว่าเราผูกตัวเองอยู่กับปัญหาบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากแก้มันให้เสร็จสิ้นก่อน แล้วเราจะได้ไปทำอย่างนั้น เราจะได้ไปทำอย่างนู้น อย่างเช่น เฮ้ย เงินยังไม่ดีเลย อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งก่อน เราจะได้แบบว่าไปเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆในอนาคตข้างหน้า แต่ Daughter of Wands กับ Two of Swords กำลังบอกว่าต่อให้แม้เราจะมีปัญหาส่วนตัวต่างๆนานา มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องหยุดคิดในเรื่องการ พัฒนาหรือในการก้าวในอนาคตข้างหน้าของเรานี่ เราสามารถที่จะสร้างอะไรบางอย่างไปควบคู่กันได้ หรือเรามีโอกาสที่จะฝันให้ไกลอย่างที่เราอยากฝันได้ บางคนชอบบอกกับตัวเองว่า เฮ้ย ตอนเนี้ย เครียด เหนื่อย ไม่ได้หยุดพักเลย เรา ให้โอกาสตัวเองพักไม่ได้หรอก เราให้โอกาสตัวเองมีความสุข หรือคิด หรือฝันไปไกล หรือใฝ่สูงกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ไม่ได้หรอกเป็นความคิดที่น่าตีมือมากๆ <laughs> น่าตีมากๆจริงๆอะค่ะ เพราะว่าทุกๆวันเราควรจะมี passion ทุกๆวันเราควรจะมี ไฟ อะไรบางอย่างเพื่อให้เรารู้ว่า เออ เรามีเป้าหมายจริงๆ ต่อให้มันไปไม่ถึงปลายทางตรงนั้นน่ะ มันจะทำให้เกิดการพัฒนาอะไรระหว่างทางมากมายอะค่ะ อืม เราติดอยู่กับ justice กับหัว มันมีเรื่องราวที่แบ่งกันอย่างค่อนข้างเห็นได้ชัด อย่างเช่นมันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือการไม่เข้าใจกันกับเรากับกลุ่มคนรอบตัวเราขึ้นจริงๆแหละ หรือใครบางคนที่ไม่ให้ความสำคัญของเราแล้ว ไม่ใส่ใจเราแล้วอะแต่เราดันยังให้ความสำคัญเขาอยู่ เราจะต้องถอยตัวเราเองออกจากกลุ่มคนเหล่านั้น หรือเราจะต้องมองภาพให้ออกจริงๆแล้วอะค่ะ ว่าอะไรเป็นสีขาว อะไรเป็นสีดำในเรื่องนี้ บางทีเรา เรา มันใช้คำว่าอะไรนะ <laughs> เหมือนกับว่า เราเข้าข้างเขามากเกินไป เขาทำผิดจริงๆ แต่เราเห็นว่าเขาทำถูก เพราะว่าเรารู้สึกดีกับเขา เราให้ความสำคัญคนนี้ หรือเขาเป็นคนใกล้ตัวเรา เขาผิดไม่ได้หรอก เอาเข้าจริงอะค่ะ ต่อให้ เขาจะเป็นคนที่เรารักมาก เขาจะเป็นคนในครอบครัวเราที่เราให้ความสำคัญเขา มากๆ หรือเขาจะเป็นคนที่เราเอ็นดูมากๆ แต่ว่าถ้าเขาทำผิดก็คือเขาทำผิดอะค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มมอง ความจริงด้วยความเป็นจริงจริงๆอะเราจะรู้ว่าบางอย่างที่บางคนทำให้กับเรามันไม่เหมาะสม แล้วเราไม่ต้อง ยื้อ ไม่ต้องรั้ง ไม่ต้องทำอะไรตอบกับเขาไปก็ได้ ความเครียดที่เราติดอยู่ตอนนี้อะค่ะ มันเป็นเพียงแค่เราเคยรู้สึกว่าวันหนึ่งเขาเคยดี เราเคยรู้สึกว่าเขาเคยเป็นคนดีกับเรามากๆ เดี๋ยวเขาอาจจะเป็นคนดีกับเราอีก แต่ถ้าปัจจุบันนี้เขาไม่ใช่คนดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของทั่วๆไปที่ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนรู้จัก เป็นคนที่มาสร้างปัญหาให้กับตัวเราอะค่ะ อืม เราต้องวางมันลงไปได้แล้วจริงๆอะค่ะ อืม ที่พูดถึงในมุมของความรักด้วยนิดหน่อย เพราะว่า Sons of Cup หรือ Page of Cup มักจะพูดถึงคนที่เคยใส่ใจเราทางด้านความรู้สึกความสัมพันธ์ เคยแสดงความรักให้กับเราเห็น แต่ตอนเนี้ย ความรักที่เขามีมันดูเป็นความรักตัวเขาเองมากกว่าความรักอย่างบริสุทธิ์ที่จะส่งให้กับเรา อืม มันเลยทำให้เราเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ารู้อย่างนี้เราไม่ให้ความสำคัญเขาเสียดีกว่าหรือเปล่า แล้วเราก็มัวแต่ผูกกับว่าทางย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ฉันไม่อยากทำแบบนั้นแบบนี้กับคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ต้องไปคิดถึงอดีตแล้วอะค่ะ มันผ่านไปแล้วจริงๆ อยากจะให้ก้าวเดินไปข้างหน้าตามพลังงานของ Two of Wands และ ตอนนี้เราเครียดเพราะเราคิดถึงบางอย่างแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเรา แล้วเราแก้ไขมันไม่ได้ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากแก้ไขมันจัง เรารู้สึกผิดจัง วางมันลงไปทั้งก้อนเลยค่ะ เพราะเราต้องขึ้นมาเป็น Queen of Wands เราต้องขึ้นมาเป็นคนที่ สร้างอะไรบางอย่างของตัวเราเอง หรือ เราต้องรู้จริงๆแล้วว่า เฮ้ย เรามีคุณค่ามากกว่าที่จะยึดติดอยู่กับเรื่องราวเดิมๆที่มันทำให้เราเครียดเรา move on ไปข้างหน้าไม่ได้ เราต้อง move on ค่ะ เราต้องปล่อยตัวเองออกจากสามดาบที่มันเกิดขึ้นภายในตัวเราเอง แล้วเราทิ้งมันออกไปเองไม่ได้อะ หลายๆคน เวลาอ่านไพ่เขาบอกว่าสามดาบมันคือ เรื่องที่แบบมันเครียดเพราะคนอื่นมากระทำให้เราเครียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ แต่สำหรับป่านป่านรู้สึกว่าถ้าเราไม่ให้โอกาสสามดาบหรือความเครียดเหล่านี้ มาอยู่กับตัวเราอะค่ะ ถ้าเรา กล้าที่จะถอนดาบพวกนี้ต่อให้ตอนดึงมันออกจากตัวเราเราจะเจ็บอะแต่มันจะจบอะค่ะ เราก็ต้องทำมันแล้วแหละ อืม Starseed Oracle ค่ะ Harriet เหรอ ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเป็นศัพท์เฉพาะไหม เดี๋ยวขอเปิดอ่านหนังสือให้นิดนึงค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ Longing for Home Homesick แล้วก็ Homesick for the Star ค่ะ อืม เราเริ่มกังวลในมุมนี้ด้วยนะ เราเริ่มกังวลว่า เฮ้ย ทำไมวันเนี้ยเราไม่ได้เป็นคนที่ดีที่สุดอย่างที่เราเคยเป็นได้ ทำไมเราถึงจับจดอยู่กับปัญหา แล้วเราค้างคา แล้วเราปล่อยมันไปไม่ได้ ถ้าเป็นเราในอดีต เราเคยปล่อยมันไปได้นี่หว่า ทำไมเราตอนนี้ทิ้งเรื่องราวแบบนี้ไปไม่ได้ อย่าคิดซ้ำซ้อนในมุมนี้แล้วเลยอะค่ะ อืม ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มโทษตัวเราเองว่าแบบ แต่ฉันเคยทำอย่างนี้ได้ แต่ฉันเคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ทำไมตอนนี้ฉันไม่แบบ เอเกมอะเหมือนแบบว่า ไม่เป็นเราที่เราดีที่สุดอย่างที่เคยเข้มแข็งที่สุดอะค่ะ มันยิ่งจะทำให้เราเครียดไปกว่าเดิมซะมากอีก จะมากกว่าอีก เพราะว่า เราดันโทษตัวเราเองว่ามันเป็นความผิดของตัวเรา ทั้งๆที่ความจริงแล้วมันแค่แบบ แค่อีกเรื่องนึงที่มันผ่านเข้ามา เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป อย่าไปจับจ้องมันนะคะ ทิ้งมันให้ไว ทิ้งมันด้วยวิธีการที่อย่าลืมว่าเรามีความฝัน อย่าลืมว่าเรามีการกระทำอย่างอื่นที่เราอยากทำอยู่ เราอยากไปเที่ยวอยู่ เราอยากสร้างงานใหม่ เราอยากฝึก skill ใหม่อยู่ เอาตัวเองไปอยู่กับการพัฒนาตัวเราเอง อย่างเช่นการดูแลพลังงานส่วนตัวของเราเองจริงๆก็ได้ การศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณจริงๆก็ได้ ก็ยังเห็นในทิศทางนี้ค่ะ แล้วมันจะทำให้เราลืม สิ่งที่เราจดจ้องอยู่ หรือจับจดอยู่กับ ความรู้สึกว่าเราล้มเหลวส่วนตัวในบางเรื่องอะไรบางอย่าง หรือล้มเหลวกับบางคนอย่างที่เรายึดติดอยู่ตรงนี้อะค่ะ Hey read ขออ่านหนังสือให้นิดนึงค่ะ กว่าจะเปิดเจอ <laughs> ใครมีคำถามอะไรหรือว่า ใครสงสัยในเรื่องของการพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะ ป่านกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ว่าเรากำลังจะทำคลิปอะไรอีกดีเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองค่ะ โอ้ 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 ป่านเคยพูดถึงใบนี้ไปแล้วในสักไลฟ์หนึ่ง ใช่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  ถ้าถ้าเราโชคดีกัน ป่านจะยังมีข้อมูลจดอยู่แถวนี้ แต่ถ้าแต่ถ้าเราโชคไม่ดีป่านจะ น่าจะไม่มีละค่ะ แต่ว่า คำนี้ ไม่ใช่คำภาษาอังกฤษค่ะ เหมือนเคยอธิบายไปแล้วด้วยซ้ำไปเนาะ อืม แต่มันเหมือนคือการคิดถึงอารมณ์คิดถึงอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันห่างไกลออกไปจากตัวเราจัง แล้วเราไม่ได้ รู้สึกแบบนั้นมานานมากๆแล้ว หรือเรารู้สึกว่าแบบ ต่อให้ เราจะย้อนกลับไปได้อะ เราก็ไม่สามารถเป็นคนแบบนั้นได้อีกแล้ว ตรงนี้อะค่ะ มันเลยสำคัญมากๆ เพราะว่า เราควรจะ move on จากตัวตนเราในอดีตให้ได้ด้วยอะ ถ้าวันนี้เราเครียดอยู่ก็ให้รู้ตัวว่าเราเครียดอะค่ะ แล้วไม่ต้องไปแบบ งองแงเลยว่าแบบเฮ้ยแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนเรื่องแค่นี้เราจะไม่เครียดนะ ก็ตอนนี้เราเครียดอะ เราก็เครียดกับมันได้จริงๆนี่แหละ แต่เครียดแล้วปล่อยมันออกไปจากตัวเราให้ไว ยังไงดีกว่าค่ะ ออกไปเที่ยวจริงๆไหม มีการเดินทางจริงๆเกิดขึ้นสำหรับหน้าไพ่ตรงนี้ด้วยนิดหน่อยค่ะ อืม เรามีความสุขที่สุดของวันเนี้ย ได้หรือยัง มันอาจจะไม่สุขที่สุดเท่าอดีตที่เราเคยสุข แต่เรามีความสุขหรือยัง นี่คือความสำคัญสำหรับใบนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อ่า ต่อมาใช้ Wisdom of the Oracle ค่ะ หนึ่งค่ะ ใครที่เห็นเลขหนึ่งบ่อยๆ อาจจะเป็นสารที่ใช่ที่อยากจะ ให้เรารู้ผ่านจากหน้าไพ่นี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นเรื่องของหยาง หยางเป็นพลังงานคู่ตรงข้ามของหยิน เออเป็นพลังงานของการกระทำ เป็นพลังงานของความแมนแมนลุยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานฝั่งผู้ชาย บางทีตอนนี้เราเก็บตัวมากเกินไป เราไม่แสดงออก ไม่มีการกระทำอย่างที่เราอยากจะทำ เพราะเรานั่งเครียดอยู่ เพราะเรานอยอยู่ เพราะเรารู้สึกว่าทำไปมันก็ไม่ได้สร้างความสุขให้กับเรา หรือทำไปแล้วมันไม่ได้ทำให้เกิดสิ่งที่ดีๆขึ้นมาสำหรับตัวเราหรอก เราคิดไปเองทั้งนั้นนะคะ อยากจะให้มีการกระทำ อยากจะให้มีการเดินทางหรือการพัฒนาตัวเอง พัฒนาทักษะในมุมที่เราเตรียมตัวว่าเราเคยอยากจะทำแล้วเราไม่ได้ทำสักทีหนึ่งในช่วงอาทิตย์นี้หรือในเดือนหน้า แล้วจริงๆค่ะ เมื่อไหร่ที่เราทำในสิ่งที่เราอยากทำ โดยที่เราไม่คิดมากถึงผลลัพธ์อะค่ะ มันจะให้ผลที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอ แต่ตอนนี้เราคิดมากว่าเราทำแล้วมันจะดีจริงๆหรอ เพราะตอนนี้เราแค่อยู่กับ ตัวเราที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่คนที่เหมาะสมและคนที่ดีที่สุดสำหรับเราค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราทำ มันจะเหมือนเป็นการฟื้นฟูพลังงานส่วนตัวของเราให้เราเริ่มรู้สึกดี ขึ้นมาเรื่อยๆ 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 แล้วเดี๋ยวเราก็มีโอกาสกลับมาเป็น A เกม หรือคนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองอย่างที่เราเคยเป็นได้จริงๆค่ะ หรือใครที่กำลังพัฒนาตัวเองให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองอยู่ เราก็จะไปถึงตรงนั้นได้จริงๆค่ะ แต่อย่าผูกติดกับความกังวลที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ว่า ตอนนี้ว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้ เราเป็นไปไม่ได้ ประมาณนี้ค่ะ ทุกๆคนมีทางเดินส่วนตัวของเราจริงๆ หมายถึงว่าเรามีโอกาสที่จะล้มลุกคลุกคลานในชีวิตของเราจริงๆค่ะ อย่ามองทางของคนอื่นมาก แล้วก็ อย่ารู้สึกว่าวิธีการแก้ปัญหาของคนอื่นจะตอบโจทย์กับวิธีการแก้ปัญหาของตัวเรา ป่านเป็นคำแนะนำให้ได้ ลองเอาไปปรับประยุกต์ได้ แต่อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราก็ได้ Channel อื่น Healer คนอื่น พลังงานอาจจะเหมาะมากกว่านี้ก็ได้ ไม่แปลกเลยค่ะ ถ้าวันหนึ่งเราจะไม่ตรงในกลุ่ม Soul Family เดียวกัน เนื่องจากว่า เหมือนที่เขาบอกป่านนะคะ เหมือนป่านทำงานเป็นเหมือนแบบ seasonal เลยอะกลุ่มนี้โตแล้วป่านก็ต้องส่งให้เขาโบยบินออกไปอะอย่าหยุดอยู่ที่เรา ออกไป ตามหาตัวเองให้เจอ ออกไปเป็นตัวเองอย่างที่ตัวเองอยากจะเป็นค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีพลังงานกลุ่มใหม่มาให้ ป่านดูแล แล้วก็ ปล่อยมันออกไปอะค่ะ ทุกคนมีอิสระเสรีในการใช้ชีวิตในการเลือกวิธีคิดของตัวเราเอง อย่าให้วิธีคิดของใคร คนใดก็ตามทีอะค่ะ มาครอบการเป็นคนที่เราอยากเป็นมาครอบความอิสระเสรีของตัวเราค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อาจจะเป็นคลิปที่ intense นิดหน่อยค่ะ เพราะว่า เขาบอกมาอย่างนี้ค่ะ <laughs> เขาดูจริงจังกับเรื่องนี้มากๆเช่นเดียวกัน ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอเลยค่ะ ใครสนใจให้อ่านพลังงานส่วนตัวให้วิธีการและข้อมูลอยู่ใน description box ค่ะ คุยกันที่เพจ หกจุดหนึ่งหก เอ เอ็ม ไว้เจอกันในคลิปอื่นๆ หรือในอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย